รองโฆษกรัฐบาล
รัฐบาล ในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย
รองโฆษก รองโฆษก เฮ้ยมึนๆเดี๋ยว
วัน
อาทิตย์หน้าผมเข้า
อืม
รอรอรอท่านนายกกลับจาก
บอกได้ยังครับ
ต่างประเทศ ฮะ
ระบุชื่อได้ยัง
แปลว่าได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันผ่านครม.ก่อน
อ๋ออ๋อเข้าครมครับอาทิตย์หน้า
ต้องเข้าต้องเข้าครม.
กี่กี่ท่านนะครับทั้งหมดรู้ป่ะครับสัดส่วน
รองโฆษกก็คนเดียวสิ
อ๋อเฉพาะของส่วน
ในใน
ภูมิใจไทย
อัตราของพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ครับคุณสมบัติดีไหมครับผู้หญิงผู้ชายครับ วันวัน
<laughs> พูดไปพูดมาเอ่ยชื่อ
วันวันวันนี้เห็นเห็นมีชื่อว่าเห็นว่าจะมีชื่อคุณอุ๋งอิ๊งอาจจะเป็นหัวหัวหน้าเพื่อไทยคิดชื่อคุณอุ๋งอิ๊งอะครับจะเป็นอาจจะเป็นหัวหน้าเพื่อ
ใครนะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่
พรรคเพื่อไทยอะครับคิดว่าเป็นไงชื่อนี้
เหรอ
ยอมรับได้ไหม
ก็ เรามาถามหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ไงเดี๋ยว
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็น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 คุณอุ๊งอิ๊งก็ก็ก็ดีท่านก็ โอ้โหผมไปเจอท่าน สองสามครั้งโอ้ตอนนี้ท่านมีวุฒิภาวะที่ เป็นผู้ใหญ่ นะครับสามารถ มีประสบการณ์มี องค์คาพยพนะที่จะ เอื้อทั้งหมดแต่ว่าท่านจะเป็นอะไรผมไม่ทราบ <laughs> ไม่ไม่มีสิทธิ์ทราบเลย
อืม
นะครับครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับ
เก่งนะเก่ง